เรียนวิชาการงานอาชีพนะคะป.1 นะคะ วันนี้ครูดำก็จะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูตัวชี้วัดกันก่อนนะคะ ข้อ 1 บอกวิธีการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเอง 2. ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือง่ายๆในการทำงานอย่างปลอดภัยนะคะ ข้อ 3 ทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองอย่างกระตือรือร้นและตรงเวลาค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเสื้อผ้าความหมายของเสื้อผ้านะคะ นักเรียนก็พอจะทราบบ้างแล้วนะคะ ว่าเสื้อผ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่นักเรียนสวมใส่เพื่ออะไร เพื่อปกปิดร่างกาย ช่วยให้ร่างกายอบอุ่น ทนต่อสภาพอากาศ ร้อนและอากาศหนาว ก็คือนักเรียนเนี่ยต้องเลือกเสื้อผ้าให้เหมาะสมกับอากาศนั่นเองนะคะ ที่อากาศร้อนควรใส่เสื้อผ้า เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น ถ้าอยู่บ้านก็ ทำงานสะดวกสบายนะคะ สวมใส่สบาย อากาศถ่ายเทได้ดีเนาะ ส่วนอากาศหนาวเนี่ย นักเรียนก็ใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หรืออาจจะมีใส่ถุงมือ มีผ้าพันคอนะคะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องแต่งกาย เนี่ยเป็นสิ่งที่เราใช้หรือสวมใส่ เพื่อให้เกิดความสวยงามนั่นเอง และมีประโยชน์ต่อการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ดังตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงใส่หมวกเนาะ เล่นกลางแดด ก็เป็นการป้องกันแสงแดดนะคะ ส่วนเด็กผู้หญิงอีกภาพหนึ่งนะคะ ก็ติดกิ๊บนะก็เพื่อความสวยงาม น่ารัก หรือใส่นาฬิกาข้อมือ ก็เพื่อดูเวลานะคะ อันนี้ก็ เครื่องประดับนะคะ ต่อไป เสื้อผ้า และเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวัน นักเรียนจะเห็นว่าคนเราต้องสวมใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายทุกวันนะคะ ทีนี้เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายเนี่ยก็จะมีหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้ นะนักเรียนก็ควรจะเลือกให้ เหมาะสมกับวัยนักเรียนเนาะสวมใส่ผ้าที่เรียบร้อย เช่น เสื้อผ้ามีปก คอไม่ลึกหรือเว้น เว้ามาก เสื้อมีแขน กระโปรงขายาวคลุมเข่า กางเกงขายาว เสื้อขนาดพอดีตัว ไม่คับหรือหลวมจนเกินไปนะคะ และก็ราคาก็ประหยัดนะคะ ไม่ต้องซื้อของแพงมากนะลูกนะ ต่อไปนะคะ เรามาดูเสื้อผ้า เครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันมีดังนี้ค่ะ 1. เสื้อผ้ามีอะไรบ้าง มีเสื้อกล้าม เด็กผู้ชายเนี่ยถ้าใส่เสื้อกล้ามก็จะน่ารักนะคะ แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิง ก็จะมีเสื้อ ชั้นในกางเกงชั้นในนะคะ ต่อไปก็เสื้อแขนสั้น เสื้อแขนสั้นเนี่ยก็เหมาะสำหรับใส่ในฤดูร้อน อากาศร้อน หรือไม่ก็ใส่อยู่บ้านนะคะ เพื่อสะดวกต่อการลุกนั่งหรือทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ต่อไปก็เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวเนี่ยเราใช้สำหรับใส่ใน ที่มีอากาศเย็นหรือฤดูหนาว กางเกงขายาวเนาะก็ใส่ฤดูหนาวหรือในวันที่มีอากาศเย็นนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับเสื้อแขนยาวนะคะ ต่อไปชุดนอน ชุดนอนของเด็กๆเนี่ยจะมีมากมายเลย เด็กบางคนอาจจะใส่เสื้อแขนยาว กางเกงขายาว หรืออาจเด็กผู้หญิงก็อาจจะใส่กระโปรง หรือบางคนก็ใส่กางเกงขาสั้น เสื้อขาสั้น เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักเนาะ อันนี้ก็เป็นชุดนอนที่เด็กๆมีกันอยู่แล้วเนาะ ต่อไปเรามาดูเสื้อ เสื้อเนี่ยก็จะมีแบบต่างๆเนาะ แบบต่างๆเลยก็มี ประเภทกางเกงขาสั้น กางเกงขายาว กระโปรง กระโปรงสั้น กระโปรงยาวนะคะ แล้วก็มีเป็นชุดกีฬาหรือชุดว่ายน้ำ ชุดกีฬานี่ก็สำหรับ เล่นกีฬาเนาะ ชุดว่ายน้ำเราก็ไปทะเลไปเที่ยวทะเล ต่อไปชุดนักเรียน ก็ชุดนักเรียนชาย ชุดนักเรียนหญิงนะคะ เวลานักเรียนไปโรงเรียนนี้ก็อย่าลืมผ้าปิดจมูกนะคะ อันนี้ก็ช่วยในเรื่องของโรคติดต่อในปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เครื่องแต่งกายที่นักเรียนจาก มาดูว่ามีอะไรบ้าง รองเท้าหนัง รองเท้าหนังนี่ก็เป็นของนักเรียนชายนะคะ ส่วนรองเท้าผ้าใบ ก็เป็นของนักเรียนชายใส่ไปในวิชาลูกเสือเนาะ ต่อไปรองเท้าแตะ รองเท้าแตะเนี่ยเราใส่อยู่บ้านเนาะ แล้วก็มีถุงเท้า ถุงมือ ถุงมือที่ใส่ใน ฤดูร้อน นะคะ หมวก อากาศร้อนเราก็สวมหมวกเนาะ เข็มขัด อันนี้ก็เป็นเข็มขัดนักเรียนชาย นาฬิกาข้อมือ นาฬิกาข้อมือนี่ก็บอกเวลานะคะ ส่วนแว่นตาก็เป็นแว่นตากันแดด โบก็เป็นโบติดผม กิ๊บติดผมเนาะ แล้วก็สร้อยข้อมือ อันนี้ก็เพิ่มความสวยงามให้แก่ร่างกาย หรือประดับ ใน เสื้อผ้าเราก็ได้นะคะ ต่อไปสุดท้ายนะคะ ประโยชน์ของเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย มีดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ช่วยปกปิดร่างกาย ทำให้ร่างกาย ข้อ 2 ทำให้ร่างกายอบอุ่น ข้อ 3 ทำให้ผู้สวมใส่มั่นใจและดูดีนั่นเองนะคะ ต่อไปข้อ 4 การตกแต่ง ร่างกายด้วยเสื้อผ้าให้สวยงามเนี่ย ก็ดีกับผู้สวมใส่นะคะ ต่อไปข้อ 5 จะเป็นที่ชื่นชมของผู้พบเห็นเมื่อเราแต่งกายได้เหมาะสมนะคะ และก็เหมาะกับฤดูโอกาสและสถานที่นะคะค่ะ สัปดาห์นี้ครูดำก็จบเพียงเท่านี้นะคะ เราก็ไปเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ